ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มมื้อนี้มาเบิ่งว่าสาววานรได้พาได้หยังพาพี่น้องกินแหน่มื้อนี้ได้ตำซั่วหัวโคโลวีค่ะพี่น้องใส่ลูกชิ้นใส่ ปูอัดแล้วก็ แค่ของแก้เผ็ดเฮาก็สิมีอันอิหยังก็ล่ะและเกล็ดไก่นะคะ แล้วก็อันผักเฮาก็สิมีหอมแดง ผักหอมป้อมค่ะผักกาดค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำสาววานรค่ะพี่น้องมาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ ใส่ปูอัด มื้อนี้ใส่เส้นแก้วค่ะ กินมันจังบ่อืดนะพี่น้อง หอมแดงไล่หวัด มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้อง <coughs> 1 องศา ตื่นขึ้นมาขาวจากภาพ ฝนตกลงใส่ก็เลยละลายหิมะ กินก่อนไปเฮ็ดงาน กินแล้วก็สิแล่นนำรถคือเก่าพี่น้อง กินเส้นแก้วมันยังบ่อืดค่ะฉันกินขนมจีนอืด นี่ขายตาม <coughs> ร้านเอเชียทั่วไปเด้อค่ะพี่น้องเส้นบุค่ะ จวดจาดฟาดบึมพี่น้อง <coughs> อาทิตย์นี้หนาวลงค่ะ เยอรมันเด้อพี่น้อง มีพี่น้องมันถามเมื่อวาน สาววานรเป็นแม่ค้าเก่าบอกว่าซั่นคือตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแบบ ว่าพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันจ้ะพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเผ็ดเด็ดใจบ่พริกแห้งมาแต่บ้าน หัวโคราบีสิแซ่บเลยพี่น้อง แทนมะละกอได้ค่ะ ตำซั่วหัวละบีหัวโคราบี อ๋อ กินแล้วก็สิได้น้ำรส บาดคือเก่าค่ะ เอ้า แต่แม่อยากตก โอ้เผ็ด เผ็ดกับน้ำมูกไหลพี่น้อง อยากกินแกงใหม่ๆร้อนๆนะพี่น้อง เผ็ด เผ็ดคักค่ะ มาเผ็ดกับบ่แซ่บคือว่า หิวข้าว แซ่บพี่น้อง ใส่ได้ ลองไปตำมึงค่ะ ใช้เส้นขนมจีนมันคืออืดแห้งกันพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ขอบคุณ
ที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวานรในเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันไปโดนๆเนาะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย